สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนอันเป็นที่รักของแนนนะคะเอฟีทุกคนเลยนะคะวันนี้แนนกำลังจะออกไปนวดเหมือนแบบว่าเหมือนมีเวลาอยู่นิดนึงทุกคนโอ้ยร้านนวดโหวันนี้ละะแล้วมั้งเต็มแน่เลย ชั่วโมงละสองรอยห้ถ้า2ชั่วโมงเท่าไหร่น่าจะคนเต็มแน่เลยเพราะว่ามันห้องเล็กๆคนเดียวนะอเดี๋ยวลงไปถามเขาก่อนจอดตรงนี้ก็ได้ไมั้ สองชั <10. S 2> <15. S 1> ่วโมงเท่าไรสามชั bon. ่วโมงเท่าไรเดี๋ยวกันนะคะทุกคนหย่อวเดยว ตอนนี้ตอนนี้เที่ยงอยากนวดสองชั่วโมงอะนึกว่าร้านร้านนวดจะเต็มเพราะว่าเห็นรถจอดอยู่ก็เลยอ๋อที่แท้เป็นรถเจ้าของร้านตอนนี้เที่ยงเที่ยงใบหนึ่ง đi <tôi kiếm> đâu anh mày mới... ังไวเยไ่ยก็เสร็จไปอุ้ยเสื้อทำไมเปื้อนจังก็เสร็จโอเคชั่วโมงเดียวก็ถงอยากได้สองชั่วโมงเหมือนกันนะ ดีอยากสองชั่วโมงวันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะทุกคนแบบว่าออกอ่ามาทักทายทุกคนอยากมาทักทายเพราะว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นลงคลิปลูกคลิปอะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วแล้วก็อยากสิมาทักทายนะ หรือจะสองชั่วโมงเลยเฮ้อว่อได้มานวดนานแล้วเด้่อยว่าได้มานวดนานแล้วเด้มันเมื่อยมันอีหยังหลายสิ่งหลายย่างเครียดเครื่อทนทายอะไรอย่าเงี้ยเนาะกคนเอาไงดีกลัวว่าจะแบบว่าไปรับลูกรล่าไม่ทัน ดี๋ยวดูก่อนถ้านวดดีก็สองชั่วโมงถ้านวดไม่ดีก็ชั่วโมงเดียวเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้ซัมนน่ก่อนเด้อเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตนวดเสร็จแล้วเหยออัดคลิปมาใหม่และจ้า